คู่แรกวันนี้ครับเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับฝรั่งเศสเจอกับโปแลนด์เวลา สี่ทุ่มตรงครับฝรั่งเศสเนี่ยข้อแม้ของเขาต้องชนะ สอง ลูกเท่านั้นครับเพื่อกินเต็มๆเจอมา สอง ครั้งครับเมื่อโอ้เป็น สิบ ปีแล้วครับเป็นฝรั่งเศสชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับก็นัดนี้ครับฝรั่งเศสเป็นที่ หนึ่ง ของกลุ่ม D ครับมาเจอที่ สอง ของกลุ่ม C อย่างโปแลนด์ครับวันนี้ครับทางฝรั่งเศสฮะก็หลังจากนั้นล่าสุดที่ใช้ผู้เล่นสำรองเกือบยกชุดครับมีแค่วารานกับชัวเมนี่ครับที่ได้ลงตัวจริงวันนี้ครับก็เก็บตัวจริงๆมาลงนัดนี้กันหมดครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับวันนี้อุสมานเดมเบเล่ครับอองตวนกริสมันคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับก็น่าจะได้ลงเล่นในแผงรุกครับหลังโอลิเวียชีรูครับส่วนทางด้านโปแลนด์ครับก็พร้อมเหมือนกันครับกองหน้าคู่ก็จะใช้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับกับอาคาดิอุสมิลิกครับแดนกลางก็มีเพอร์มิสลาฟฟานสคอฟสกี้ครับคริสเตียนบิลิกครับเกรกอสคริสโชเวียครับเปียตอซิลินสกี้ครับมามากันครบเลยฝรั่งเศสครับก็เข้ารอบมาแบบสบายๆตั้งแต่ สอง นัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มแล้วครับเพียงแค่นัดสุดท้ายครับไปปล่อยเจอตุนิเซียครับก็ไม่มีอะไรมากครับแต่ว่าทางโปแลนด์ครับก็เกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยแพ้อาร์เจนไป ศูนย์สอง ครับแบบสู้ไม่ได้เลยครับแถมก่อนหน้านั้นครับพวกเขาเสมอเม็กซิโกแบบจืดๆเลยครับ ศูนย์ศูนย์ ครับเกมรุกไม่มีจังหวะจะแจ้งอะไรทั้งนั้นครับและมานัดที่สองครับเอาแม้จะชนะซาอุดิอาระเบียที่ผ่านเข้ารอบมาได้นะครับแต่ว่าเกมรับก็โดนกดดันเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันครับนัดนี้มาเจอฝรั่งเศสครับเนี่ยเป็นศึกหนักมากๆครับเล่นเกมรุกก็ไหลลื่นต่อเนื่องครับมาตรฐานอะไรทุกอย่างก็ดีกว่าครับมีตัวสร้างความแตกต่างได้เยอะแยะไปหมดครับทั้งแผงหน้าก็คิดว่าน่าจะลุ้นเม็ดสองกับฝรั่งเศสดีกว่าครับขอเชียร์ฝรั่งเศสฮะคู่ที่สองครับเป็นฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับอังกฤษครับที่หนึ่งกลุ่ม B พบกับเซเนกัลครับที่สองกลุ่ม A ครับเวลาตีสองตรงวันนี้อังกฤษครับต้องชนะอย่างน้อยหนึ่งลูกก่อนเพื่อเจ้าครับผลงานของสองทีมครับที่ผ่านเข้ามาอังกฤษครับก็ยังไม่แพ้เลยครับชนะสองเสมอหนึ่งครับเซเนกัลแพ้ฮอลแลนด์นัดแรกครับแล้วก็มาชนะสองนัดรวดตอนหลังครับวันนี้ครับแกเรธ เซาเกตของอังกฤษครับกุนซือของพวกเขาเข้าสู่รอบนี้ด้วยการคว้าแชมป์กลุ่ม B แบบไม่แพ้ใครครับความพร้อมของทีมวันนี้ครับก็ยังไม่มีเบนไวท์ครับนอกนั้นก็อยู่กันครบถ้วนครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยใช้บูโยซาก้าครับแฮร์รี่เคนมาคัสแรชฟอร์ดครับเป็นสามตัวในแดนหน้าครับแล้วก็มีดีแคนไรส์ครับคอยบัญชาเกมตรงกลางทางเซเนกัลครับของอาริโอซิเซ่ครับก็คว้าชัยสองนัดท้ายครับเก็บหกคะแนนเข้ารอบมาได้เป็นอันดับสองของกลุ่มครับวันนี้ครับจะไม่มีอาริซากุยเย่ครับก็ห้องเครื่องคนสำคัญติดโทษแบนสะสมเหลืองครบครับคาดว่าวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับทางเซเนกัลโดยใช้บุลาดีอาร์ครับออกสตาร์ทยืนหน้าแล้วก็มีมามาดูลูมครับเป็น playmaker วันนี้ครับอังกฤษน่าจะเจองานหนักแน่นอนครับบอลสไตล์แอฟริกันนี้ทำให้อังกฤษปวดหัวแน่นอนครับผมคิดว่าใน เก้าสิบ นาทีไม่น่าจะปิด job ได้ครับสำหรับสิงโตคำรามอังกฤษ แม้ว่าอังกฤษจะถล่มทลายครับในรอบแรกๆครับแต่ว่านัดที่เจอสหรัฐจบเจ้า ศูนย์ศูนย์ นี่มันอึดอัดมากๆครับจังหวะมันขาดขาดเกินเกินตลอดครับแต่พอมาดูทางเซเนกัลครับประเดิมนัดแรกในแพ้ฮอลแลนด์ ศูนย์สอง แต่ว่าจริงๆในเกมครับฮอลแลนด์ก็ปวดหัวเหมือนกันครับเพียงแค่เซเนกัลจบไม่ได้สกอร์เท่านั้นเองครับแล้วก็เซเนกัลมาเก็บสามแต้มกับกาตาร์และเอกวาดอร์ครับซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายเลยแต่พวกเขาทำได้ครับเฉียบคมเหลือเกินฮะดังนั้นครับวันนี้น่าจะตึงๆกันแน่นอนครับถ้าเซเนกัลมาสู้แบบบุกเลยโอ้โหอังกฤษนี้มีเสียวแน่นอนครับมันเป็นเกมที่ชิงดีชิงเด่นครับใครพลาดก่อนนี้โดนแน่นอนเมื่อพิจารณาดูทุกอย่างแล้วครับวันนี้คิดว่าเซเนกัลมีสิทธิ์จบเสมอใน เก้าสิบ นาทีครับยังไงขอเชียร์เซเนกัลละกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้มาวิเคราะห์บอลโลกกันเต็มๆยาวๆใหม่ครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยครับเพื่อนๆทัวร์นาเมนต์นี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆครับก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บอลติสต้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ